ชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์3ล้อเพื่อการเกษตรนะคะ ชุดนี้ลูกค้าจัดเป็นล้อโตพร้อมแม็กใหม่นะคะ จัดไปให้ครบนะคะ ตั้งแต่เพลาท้ายนะคะ ชุดแหนบนะคะ เกียร์ฝากค่ะ สโลหน้าเพลานะคะ แล้วก็ชุดล้อค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูทีละรายการเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาท้ายของรุ่น S100 นะคะ ระยะห่างรูน็อตกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตจะเป็นแบบ4รู110นะคะ ความกว้างของเพลาลูกนี้นะคะวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 120เซนติเมตรนะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพติดไปให้นะคะ ตัวนี้สามารถทำงานได้ปกตินะคะ เราหมุนดูลูกเฟืองนะคะ อย่างนี้คือลูกเฟือง ไม่ตายสามารถทำงานได้นะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลาขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแหนบนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ 4 ชั้นนะคะสำหรับแหนบแบบนี้นะคะ วัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตนะคะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 95-100เซนติเมตรนะคะ เราจัดชุดไปครบชุดนะคะ มีแหนบ 1 คู่นะคะ ลูกยางหูแหนบ 8 ลูกค่ะ สาแหรก 4 อันแป้นรัดแหนบ 2 อันค่ะรองเต้าแหนบ 1 คู่ค่ะ ตรงเตง 1 คู่ ตุ๊กตาด้านหน้า 1 คู่ แล้วก็ตุ๊กตาด้านหลัง 1 คู่นะคะ ครบชุดแหนบนะคะ ตัวนี้แบบ 4 ชั้นนะคะ หรือถ้าลูกค้าจะรับแบบ 3 ชั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นเกียร์ฝากแบบมีสโลนะคะ ตัวนี้ลูกค้านำไปใช้กับรถเวฟนะคะรูแกนสเตอร์จะเป็นแบบ 17มิลลิเมตรนะคะ ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เวฟได้เลยนะคะ เราไปติดตั้งแบบนี้นะคะ ตัวยอยตัวนี้มีติดไปให้แล้ว เราไปต่อเพลากลางนะคะ เพลากลางเชื่อมไปถึงตัวสโลหน้าเพลานะคะ แบบนี้นะคะ ต่อเพลากลางไปเชื่อมสโลหน้าเพลาแล้วก็จากสโลหน้าเพลานะคะ เชื่อมไปที่เพลาท้ายได้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจัดไปเพิ่มนะคะ ก็จะมียอยแล้วก็บูทนะคะ แบบนี้นะคะ ไปต่อเป็นเพลากลางได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดคันโยกสำหรับต่อเข้ากับตัวสโลหน้าเพลานะคะ แล้วก็แหนบแล้วก็เป็นโช้คหลังใหม่1คู่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จัดไปเป็นล้อโตขอบ 12 นะคะ เบอร์ 23คูณ 10.5 ขอบ 12 นะคะ จัดไปพร้อมกับแม็กแบบนี้นะคะ ระยะห่างรูน็อต4รู110 นะคะ ตัวนี้หน้ากว้าง 7 นิ้วครึ่งนะคะ สามารถใช้กับเพลาท้าย S100 ได้พอดีนะคะจัดครบชุดแบบนี้นะคะ งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทนะคะ สินค้าจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ จะส่งถึงบ้านเลยนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่งลูกค้าจ่ายเองตามจริงตอนรับของค่ะ